สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาตึกป่าครับ ตึกป่าอยู่หนองนา นน สระมันอยู่นนเหรอมันน้ำที่แห้งก่อนครับเลยสิมาตึกขึ้นเบิ่งว่าสิมีป่าพอตัวบ่ครับ ป่าก็บ่ได้ เลี้ยงหรอกครับป่าธรรมชาตินี่แหละ
ต้นไม้หลาย
แต่ก็ สระที่เคยมาดักกุ้งแหละครับ แต่ที่นี่สิมามื้อนี้สิมา ลองตึกเบิ่งป่าเบิ่งกับตารุ่นครับ นี่ที่ดักกุ้งก็ยังวางอยู่ข้างสระนี่แหละครับ ยังไม่ทันได้เก็บเลยครับ เก็บไปเนี่ยเป็นบางส่วนบางทิ้งไว้นี่เลยก็มี ใส่ลูกหลานเขาสิมาใส่มั้ง เขาได้ทิ้งไว้เลย นี่ครับ เขาก็สิมาเก็บไม้ขึ้นซะก่อนครับขั้นแรกเก็บไม้เก็บ ตื้อหญ้าขึ้นดีๆซะก่อนจัง ค่อยว่านแหครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมีปลาบ่ แต่ก็บ่ลึกหรอกครับน้ำเลือน น้อยเดียว ว่าถือว่าเอาปลาควันก็ได้มื้อนี้ เอามาลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ
เตะทวนเลยนี่
มาพี่ดอกครับมาพี่ ตรงตึกตรงตึก ออกฟองขาดซะเนาะ ขาดพี่น้องก็คองี้ ทันบ่เนาะพี่น้องเลย มาลุ้นน้ำกันพี่น้องปลาคองี้แหละ รุ่นปลาคองี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอาไปเข็งไงอยู่ เอาไปเข็งอยู่
โอ้มันสิพอมอง
โอ้มาเตะทวนลงมาผมนะ
มันสิพอปองควันอยู่นี่
ขึ้นทั้งโคกกันดอก
หาปัญหามันครับ ปลามันปล่อยไปก่อน ที่สองเทียเดี๋ยวมัน มีดจัดเลย
เนี่ยทำปลาอย่างนี้
ถ้าไหนออกหรอกมันออกมัน แต่มันออกมันเปลี่ยนแล้วเลย
อย่างนี้เติบอยู่
เอางี้เหรอ
แต่มันออกช่วงขาก้อนกัน
เหลือฟองขาดเลย โอ้ปลาคอพี่น้อง ใส่สิออกก่อน ซุนอยู่ว่าหัน เงียบเลยพี่น้องเลย
ไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ไปเข็ง
นิ่งเลยปลาคน
ไปเข็งไปเข็ง
พองี้ตัวนี้ไปทางไหนเนาะ ออกเงี้ยเราตัวงี้ขนาดนี้ สองสามเที่ยวได้เงี้ย มาจุดมุม
มันขึ้นโคกแล้วหัน นี่ก็ปลานิล
ฟองพอฟองแล้วบ่ ฟองนี้ประเด็นมัน
โอ้ย มันคือเรียนขวบขวบ โอ้ย มีแต่ว่า เอ๊ะ นิน เข็งเข็ง
ใส่แบบนี้
เอ๊ะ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 
ใส่สิออกบ่ ได้เป็นโทมมันอีก เดี๋ยวจึงจะโทมมัน หลักไปคือเขา มีเกียร์ฟังอยู่นี่นะ
มันเสียนี่ของเสีย
โอ้ยว่าทันพี่น้องเลย ทางไหนวะ มาเสียบอยู่ แค่นี้เดี๋ยว มีความสุข รุดฟัง
หัวเฉียบหัวเฉียบหัวเฉียบ
ปลากระเดือดเนี่ย นี่ ปลาคอปลาคอหน่อย คอหน่อยคอหน่อย คอหน่อยคอหน่อย โอ้ย นี่หมุนลงไปนี่ดิ
ไหนคือเขาไปในวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง
เห็นบ่
อะไรพวก หมุนไปเอาไปนี่ด้วย
โอ้ยเพีย
แมวเลย โอ้ย ปวดแหเลยครับ
โอ้ย มันออกมาสิเลย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้
มันไม่ได้หื้อมันแล้ว
โอ้ย ผ่านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วาสนาบ่ได้ปลาคอดอกมื้อนี้ ยัง หมุนกินคนอยู่ งูติ งูมันหยังวะ
มันบนปลาไหล
ปลาไหลตัว ปลาไหล
อุ้ย
ปลาไหลบ่วะ เนี่ย นะ อะไรจะเงี้ยทีนี้ นี่นะ รวยรวยวันนึงว่าขวางูดังแหม
นี่คือเรื่องไปเลย
เนาะ ดูคอตัวความงำเนาะ หมุนก็มันนี่ สัตว์ออกคุณวะ
ว่ามันหมุนเข้าไปในเนาะ ไปก็เปิด
อ๋อ
ยุ่งนอก ทำยุ่งนอกเหรอ
มันคนละตูดดิ มันคนละตูด
นี่
โอ้ย งูหาเว้ย ไม่ปลาไหลหรอก งูป่างูป่า
ผักเกษตรต้นหรือบ่ต้นวะมึงนี่
บ่ต้นดิ
ฮะ
บ่ต้น
มึงเนี่ย
ก็เป็นต้นดิ เป็นเคี้ยเข้าไปน้ำ นี่
โอ้
พอปะ นี่คือมาอยู่
อยู่คนเอ๊ะโอ้
แหลมมาผิดเลย
เอาเลย หลายให้
เอ๊ะ
หาคนเลยทีนี้
ไปเสียนะ เห็นเลย
ปลาตัวนี้ใช่บาท ยันอยู่
มันบ่แม่นตัวนี้หรอกซุนตัวเตี้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวเตี้ย
เนี่ย
นี่นี่นี่บ่ ชนเด็ด
เอา ขึ้นถิ่มมาได้สั่น
มันตัวละตัว ตัวนี้รถมือต่างหากตัวนั้นออกต่างหาก
โอ
ตัว้ นั้นปีนเขาแต่ว่าตัวนี้หลุดมือว่ะโอ้ยเสียหายเลย โอ้ย
ตาย
เรื่องอะไรได้พี่น้องเลย เสียทั้งสอง ตัวนั้นยังมาซุนพอดีครับ มาซุน ตัวนั้นเต้นออกแหไป ตัวนี้หลุดมืออีกโอ้
โอ้
เสียหาย ได้พลาดทั้งสองเลยบัด อามเอ้ย ช่วยเดี๋ยวบ่า
โอ้
<laughs> มันเตะตัวนี้พอดีเหมือนกัน
เดี๋ยวจังไรจังหลุดมือน่ะ
เอาตัวนี้มันก็หลุดมือพอดีตัวนั้นก็ตำแผลไปเลยเลย
โอ้
โอ้ยมันเด่นเขา ตัวใหญ่ได้ตัวออกไปแล้วนะตัวน้อยๆถือขึ้นมานั่น ยังบอกว่าโมเมนตัวนี้ยังวะ เดี๋ยวตัวใหญ่มันมาซุนอยู่ที่หลังผม แบบย่างขึ้นมา
โอ้ย
เอ้ย คือเดี๋ยวพี่น้องมันผมจะป่านิ่งหน่อย จับได้แล้วยังหลุดมืออยู่
คน
มือบ่มันไปเลย มือบ่เก่าไปเลยปะ โอ้ยสาบทมเลยดิ ทั้งสองตัวเลยปะนะ เว้ยมันเสียงหลุดมืออยู่ตัวจับได้แล้วนะ
ไปวันเจ้าอยู่ร่มไปไปไป
เดี๋ยว
ไปไปนี่นี่
คนละตัวนี่นะ ตัวลมกับตกลงนี่ตัวไป ไปตั้งหากตัวบักงี้เลยบ่เนี่ย
อ๋อแหงก็คือดี
บ่ทันได้ชุดมันสำเร็จตัวมันเต็มไป เนี่ยมันบ่อยู่ไกล อันนั้น เนี่ยเห็นบ่ ลูกมันไปอยู่ไสมันอยู่แถวนั้น
เนี่ย
มันไปอยู่น้ำลูกป่า ลองมันบ่ไปไกลนะ ออกไปเดี๋ยวอีกแล้วมันพอตาช็อตเด็ดนี่นะพี่น้อง พอตาอัน
มันคนดีแท้
ได้ตาบัดมันออกนี่
ไอ้ลูกมาพี่จ้ะ
โอ้เจ็บเลย ขึ้น จับได้ว่าหันตัวพอเท่าๆหน่อยไหมติดชู้จากบาดได้ไหม
ลูกมาฟังพี่เลยสิ
ไม่หลุดมือเสียใจ กล้องกับหัวเสียบลงแล้วมัน
ละ ละ แม่มันเหอะ มีหัวอยู่ดิ
ตกน้ำบ่
ดังบ่หมดแล้ว แต่ป่าละบุญ อู้ เอ๊ะเออเออ
ไปใส่น้อปะก่อน
แมวเลย ผู้ใดอยากออกให้มันออกไป
โอ้ไปส่วนหนึ่งหมด
คือเดี๋ยววะ
โอ้ รู้จักแล้ว
คือ
คือแต่
ป่าใหญ่บ่คือดอก
หา มันคือพอหามันคือปลาดุกปลาดุก ปลาดุกบ่ ห้องขี้ เหยียบมันก็คุบมั้ง
มันตก มันตะก้อนติ โอ้แต่หัวลงใส่ขี้ตม เอาละทำนี่ล่ะ
ดุกพี่น้องพี่น้องโอ้ มันปลาข้อปลาดุกก็ได้ ครับดุกปลาดุก ความงามนะครับ
ตุกไปคุ้มตั้งแต่หัวปั้นนะ ว่าปลาดุกปลาดุก
พอมันไปใส่บูพี่น้องมันเปลี่ยนออกสองเกียน ไม่เห็นมัน ครับได้แล้วก็ลุดมือมากัน
ปลาต่ำคนปล่อยหอดปลา
ตื่นป่าตัวที่นี่แห่ครับตัวอยู่มือก็ลุดมือไปน้ำกันเลย
เออ
ต้องบอกเนี่ย ขิง ว่าปลาคอมันสุดมันตังมูขึ้นไต่ หัว
เรียนอยู่หลบปล่อย
รวยไหลไปเลย ตัวนี้เนาะ คือปลาแนวอื่นดิ มันซุนมันหนังสือ
เจ้าหักเหนียงมันบ่ว่าคั่น
บ่เดี๋ยว
บ่
เรื่อง
มันบ่หักเหนียงมันของ
ปักมือ มันจะปัก มูเต หากัดหันไว้เนาะ เอาแต่อย่าถือไปใส่มันเจ้าของ ซุน แต่มันหน่อยเอาเนี่ย เสีย
ปลาดุกหมู่นี้ปลาดุกไป
โอ้ยปลา นี้หน่อย
ปลาดุก
ไม่ได้ปล่อยดิปลาดุก เอาแต่อัน ปลาขวัญปีไฟมาเทศ ปลานิ่น
ก็ไปเขียงวะ
นิ่นไหลมีตัวหน่อย ตัวนี้
ตัวนี้บ่นั่นข่อยเพิ่นปล่อยไว้ข่อยบ่เอา มันบ่ตัวตรงนะ
เอารถ
ฮะ
ต้มกิน
ทำนั่น
ต้มหูดเลย
นั่นอยู่
ใหญ่ไม่เห็นนี่ เรียกขายมันใหญ่หัน ปีนา ปีนาก็ว่าใหญ่นี่ เพราะว่าเขาบ่ได้
ไปปล่อยสาย ไงกว่านี้ดิ
เขาบ่ได้ให้มันเงียมกิน
อยู่นานนะ ไปปล่อยไงกว่านี้อยู่ แม่ได้ เฮ้ย โล2 โลพุ่นเด้อ
โอ้ย ตั้งใจว่าสิเอาปลาคอจับได้แล้วก็หลุดมือ ถึงตัวอยู่ในแหก็ออก ตัวจับได้ก็หลุดมือเลยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่หมัน ปานใดครับได้แต่ปลา นวลจันทร์หน่อยกับปลานิล ปลาตะเพียนปลาดุกกับ เอาครับ ทำนี่สักวันมื้อนี้ มัน เมื่อยแล้ว ครับสำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้ สำนี้แหละครับ พอปลาคอนี้ เก่าคนบ่ได้ครับ จับได้แล้วก็หลุดมือ ทั้งตื่น มาซูนตัวมันอยู่ในแหอีกก็ตื่นหลุดไปน้ำกันเบิดครับ ผลสุดท้ายแล้วเลยบ่ได้ครับได้แต่ปลาขาวกับปลานิล กับปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับเพราะงาม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้ก่อนครับ จังว่าติดตามน้ำกันไหมครับคลิปต่อไป สำหรับช่องบุญปลูกฟาร์มคือเก่าครับ สวัสดีครับ